ที่ชอบแล้วก็หลงรัก ที่หมู่บ้านสปันก็เพราะว่าที่เนี่ยเป็น ธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์มากอะค่ะผู้คนที่นี่น่ารักแล้วก็ใจดีแล้วก็ธรรมชาติสวยงามที่นี่จะมียามเช้าจะมีทะเลหมอกแล้วกลางคืนก็จะมีทะเลหมอกแบบว่าคุมจากข้างบนลงมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแม่น้ำ ลำธารซึ่งสามารถลงเล่นน้ำได้แล้วก็ที่พักก็จะอยู่ใกล้ๆกันในหลายๆจุดอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะแบบ เดินเที่ยวหากันในที่พักอื่นๆได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบแล้วก็หลงรักที่นี่เพราะว่า สวย แล้วก็อากาศบริสุทธิ์มากค่ะถือว่าเป็นโอโซนของจังหวัดน่านเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าจะขึ้นฮิตติดอันดับหนึ่งในน่านทางเหนือเลยอะค่ะ
มาเที่ยวใช่ไหมมาเที่ยวหรือมา
อ๋อใช่ครับมาขับรถเที่ยว
อ๋อคือคิดยังไงถึงมาเที่ยวสปันนะ
อ๋อพอดี ก็อยากขับรถไปทางขึ้นไปทางอะไรนะ ห้วยโกนอะไรเงี้ยลงมาแต่ว่าไปไม่ทันก็เลยเข้ามาสปัน <laughs> ครับครับ
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับดีครับครับสวยสวยครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ เริ่มครับ
ครับสำหรับท่านที่เดินทางเข้ามาจังหวัดน่านนะครับ ทุกท่านจำเป็นจะต้องลงทะเบียนในโปรแกรมที่เรียกว่าน่านปลอดภัยโดยการสแกน QR Code นะครับสำหรับที่จะให้ข้อมูลเรื่องของสถานที่เสี่ยงที่ท่านเดินทางไป ท่านมาจากจังหวัดเสี่ยงหรือไม่ มีประวัติการได้รับวัคซีนหรือไม่ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำส่งเข้าไปในระบบ และส่งไปถึงอสม และหมายถึงทางโรงแรมที่จะรับทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ท่านต้องกักตัว หรือว่ามีความเสี่ยงอาจจะต้องมาตรวจ ATK หรือ PCR หรือไม่ สำหรับในการระวังตัวนะครับ ฝากถึงนักท่องเที่ยวครับว่าอันที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าท่านเดินทางเข้ามาท่านมาจากจังหวัดเสี่ยง อย่านัดหมายในการที่ให้คนจังหวัดน่าน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติมิตรนะครับ มาพูดคุยในลักษณะที่ถอดหน้ากากการทานข้าวร่วมกัน เพราะอาจจะมีเชื้อกระจายเข้ามาในจังหวัดน่าน จากการที่จังหวัดน่านมีภาวะที่มีผู้ป่วยเข้าใกล้ศูนย์หรือเป็นศูนย์มาติดต่อกันถึง 2 สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับคนน่านเองนะครับจำเป็นครับว่าถ้ามีญาติมิตรหรือเพื่อนที่มาจากต่างจังหวัดท่านจะต้องระมัดระวังในการใกล้ชิดครับ เพราะจังหวัดน่านเองยังมีการฉีดวัคซีนได้แค่เพียงเข็ม 1 40% และเข็ม 2 27% และสำหรับชาวน่านเองนะครับจำเป็นครับต้องเร่งฉีดวัคซีนเดินเข้ามาฉีดนะครับ ขณะนี้วัคซีนมีจำนวนมากพอ เราจำเป็นต้องให้คนน่านมีวัคซีนเข็ม 2 ให้ได้จำนวน 70% ก่อนที่จะมีการเปิดประเทศเปิดเมือง และมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากกว่านี้ และความเสี่ยงจะมามากกว่านี้ครับ ขอความร่วมมือทุกคนนะครับ ต้องระวังป้องกันอย่าให้จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัย กลายเป็นพื้นที่สีแดงเข้มครับ